สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นจีไก่สวนไผ่หวานน้องโดนผมอยู่กะคุณประสบชัย เสาะสมบูรณ์สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คุณประสบชัยเสาะสมบูรณ์เนี่ยกระสืบเนื่องมาจากเรื่องของเมื่อเช้านี้ ที่คุณยายท่านหนึ่งแล้วก็คุณอ้อยนามสมมุติได้เดินทางมาหาผมมาขอความเป็นธรรม กรณีที่ถูกริบเงินประกันตัวผู้ต้องหา หนึ่งแสนบาท เหตุเกิดที่สภ.เมืองอุดรธานีมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ก็หลังจากได้พูดคุย กับคุณประสบชัย คุณประสบชัยนี่เป็นนายประกัน เป็นนายประกันผู้ต้องหาที่ถูกริบเงินเป็นบ่ครับ
แม่นครับ
อ่าพอดีคุณประสบชัยเพิ่นก็ได้เบิ่งรายการแล้วก็อยากเว้าข้อเท็จจริงให้ฟังผมบอกแล้วว่าผมนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคม นำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนที่คุณยายเพิ่นเข้ามาหาคุณยายเป็นอย่างกับคุณประสบชัย
อ๋อเป็นพี่สะใภ้ครับ
เป็นพี่สะใภ้ อ่าคือพอของผู้ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็น
เป็นพี่ชายผม
เป็นพี่ชายอันนี้เป็นอาเนาะ
เป็นอาเป็นอา
ครับเป็นอาเป็นอาเป็นอาเลยไปประกันตัวผู้ถูกกล่าวหาคือหลานไปประกันตัวหลานเนาะ
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่สภ.เมืองอุดรธานีเมื่อประมาณเมื่อว่าประมาณอะเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอาละเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี่ที่นี่ข้อเท็จจริงอีกมุมหนึ่งของผมอยากให้คุณประสบชัยได้เล่า ข้อเท็จจริงเอาเชิญเลยครับ
เราต้องเริ่มจากประเด็นใดก่อนครับ
เอาเริ่มเริ่มเริ่มจากว่าประเด็นเป็นหยัง ค่อยถูกริบซะก่อนได้ได้เข้าใจว่าในกระบวนการริบได้รับการติดต่อประสานงานจากสภ.เมืองอุดรบ่
อ๋อครับ
ได้ได้ประสานงานเนี่ยบ่หรือเป็นยังไงบ่เพราะว่าตามหน้าที่ของนายประกันเนี่ยจะต้องนำผู้ผู้ต้องหาเนี่ยไปรายงานตัวตามหมายนัดเด้ตามนัดเด้
ครับ ครับ ครับผม
ตามนัดเด้แม่นบ่ครับ
ครับ
อ้าวเชิญเลยครับ
คือ โดยประมาณเนาะประมาณสัก สี่ห้าเดือนแล้วมาหลังจากถูกจับมาแล้ว
ปีห้าแปดนั่นแหละ
ครับปีห้าแปดแล้วที่นี่ก็มีทางร้อยเวรน่ะคือท่านตอนนั้นผมเท่าที่ผมจำได้อ่า
ครับ บ่ต้องเอิ้นชื่อเพิ่นเอาร้อยเวรซื่อเนาะ
อ่าเป็นร้อยเวรเพิ่นก็ติดต่อมาผม
ครับ
แต่ว่าบ่ได้มีเป็นลายลักษณ์อักษรหนังสือหยังมีแต่
อักษร
มีมีแต่โทรศัพท์มาฝ่ายเว้าง่ายๆ
โทรศัพท์มาแจ้งได้รับอยู่
โทรศัพท์มาแจ้งว่าได้ได้รับรู้สึก
ได้พูดคุยกันพร้อม
รู้สึกว่าจะได้คุยกันสองสามเที่ยวเพิ่นก็พยายามเร่งรัดให้ผมเนี่ยนำผู้ต้องหาเข้าไป
ครับ ครับ ไปพบพนักงาน
สอบปากคำไปพบอ่า เพิ่นสิว่าเพิ่นก็สิได้ส่งฟ้อง
ครับ
อ่าเพิ่นก็บอกไปตามนั้นแต่ว่าที่นี่ทางหลาน ก็ บางทีมันก็ไปเฮ็ดงานหันนี่แน่ก็บ่ในช่วงนั้นคือบ่สามารถติดต่อได้เลย
ครับ
เออ
อ๋อ
มาที่นี่ทางทางร้อยเวรก็ยืนยันกับกับผมมาว่า คันบ่ซั่น มันต้องรีบ
รีบเงินประกัน
ผมก็ว่าแล้วแต่กฎหมายบ้านเมืองสิเฮ็ดไปในรูปแบบใดเพราะว่า ถ้าว่าเป็นไปตามกฎ
กฎหมาย
ตามกติกา
ครับ
ผมก็เชิญได้เลย เชิญท่านจัดการได้เพราะว่าผมบ่สามารถที่นำหลานเขาเข้าไป
เอาถ้าเฮาก็ยอมรับ
หาท่านได้
ว่าประสานงานกับหลานบ่ได้
ได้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 ประสานงานกับทางตำรวจแต่ว่ากับทางหลานเนี่ยมันประสานงานกันบ่ได้ช่วงนั้น
ก็ ประสานหรือว่าประสานงานได้อยู่แต่ว่าเขาก็บ่มาจังซี่แม่นบ่คะลังเทื่อจังซั่นบ่หรือจังได
มีอยู่เทื่อหนึ่ง
ครับ
เขาก็ว่าบ่บ่มาเขาว่าเขารอหนังสือ เขารอหนังสือจากทางการทางทางทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
อืมความเข้าใจของหลาน
ความเข้าใจของเขาเป็นจังซั่น
ครับแต่ว่าแต่ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมันเป็นจังซี่ได้ป่ะนี่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคือหน้าที่ของนายประกันเนี่ยจะต้องมีหน้าที่นำตัวผู้ต้องหา
ครับ
ไปพบตามตามนัดคือได้นัดผมเข้าใจว่านาสินัดไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะ นาสินัดไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะอยู่อยู่ในอยู่ในประกันอยู่ในอยู่ใน
ครับครับ
อ่าหนังสือ ขอประกันตัวเนาะ
ครับ
อืมที่นี่ พอติดต่อมาได้แล้วประสานงานว่าอย่างไรอีกครับบัดนี้
หลังจากหันมากะ คือผมก็มี ภารกิจหน้าที่ก็เลยได้เฉยเมยไปเลย ผมก็รับรู้ได้แค่นั้นคือว่าผมก็พยายามเร่งรัดว่า
ต้องมานะ
ต้องมา
เงินไผเงินไผประกันตัวนะ
อ่า เงินผมส่วนหนึ่ง
เงินเงินของท่านส่วนหนึ่ง
ครับเงินของแม่ของนางนันลินนี่ส่วนหนึ่ง
อ่าอย่าเอ่ยชื่อเงินของผู้ต้องหาส่วนหนึ่ง
ครับครับ ครับผู้ต้องหาส่วนหนึ่ง
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นจังไหนก็ ขันมันผิดพลาดก็ต้องเพิ่นก็ต้องยึดเงินเฮานำเด้แม่นบ่
ครับแมน <laughs>
เออ ติดต่อบ่ได้ ได้ติดต่ออีกจักเทื่อบ่นี่ร้อยเวรเพิ่นติดต่อมาอีกจักเทื่อครับ
หลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าจะได้คุยกันเฉพาะเรื่องนี้อยู่สามเทื่อ
ได้คุยกันกับหลานเนาะ
ครับเรื่อง
กับกับ
คุยกับทางหลานเนี่ยถ้ามีโอกาสยามใดก็ได้คุยยามนั้นแต่ที่แต่ที่นี่คือ
กับร้อยเวร ได้คุยยามนั้น
คือเขาก็ว่าเขาพยายามไปปรึกษาผู้นั้นปรึกษาผู้นี้ ผมก็บ่อยากเว้าขยายครับเขาก็ดิ้นของเขาไป
คือเขากระดิ่นของเขาไป ครับ ทั้งที่อ่าเรื่องเล่าอาจจะบ่ใหญ่ตัวอย่างที่คิดก็ได้
ครับครับ
เออ แล้วเป็นในต่อบัดนี้ครับ
หลังจากนั้นมาก็ผมก็มาทราบบาง มื้อนี้ล่ะ
ทราบมือนี่เป็นยังไงทราบมือนี่เป็นไง
<laughs> ว่า ว่าผมเนี่ยไปไปถอนเงินประกันโดยมีรายชื่อของผมนี่ไปเซ็นถอน
ไปเส้นถอน
ซึ่งในเรื่องนี้ผมบ่ได้เคย
คือคือญาติพี่น้องเขาเนี่ยมากล่าวหาเขาว่าเขาไปถอนประกัน
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้น ได้ถอนบ่วันนี้
บ่
บ่ได้ถอน
<laughs> ผมบ่ได้ถอน
คันถอนมันสิริบเงินหรือ
<laughs> เพิ่นก็ว่าเพิ่นพาทนายไปแล้วก็ไปเห็นลายเซ็นอยู่อยู่ในใบถอนประกันผมว่าผมผมบ่เคยไอ้ไอ้นี่
บ่เคยไป
ผมผมผมสามารถอธิบายได้
ครับ
หลังจาก ที่มือถูกจับมือประกันตัวมาหลังจากมือนั้นน่ะผมบ่ได้เคยเข้าโรงพักสภ.อุดรอีกจักเทื่อ
จักเทื่อเลยบ่ได้ไปเลย
อ่าก็มีแต่สื่อสารกันทางโทรศัพท์นี่ล่ะกับท่านร้อยเวรเพิ่น
ครับ กับทางร้อยเวรเพิ่นร้อยเบิ่งลักษณะร้อยเวรเพิ่นเป็นจังไดให้ความร่วมมือดีหรือว่าอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกดีบ่
ครับครับ เพิ่นก็ ก็ก็เท่าที่เบิ่งก็บ่ได้มีปัญหาหยัง ครับเพิ่นก็ว่าไปตามกระบวนการของเพิ่นนั่นแหละ
ก็ว่าไปตามกระบวนการของเพิ่นแล้วปัญหามันติดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้
ครับ
ที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นคาดว่าความเข้าใจของ
คาดว่า
คุณประสบชัย
ผู้ต้องหานี่บ่บ่เข้าใจในกฎหมายแล้วก็ไป ถือคนที่ว่า แนะไปใน
ท่านเนี้ย
แนะไป ในทางที่ ที่มันยากขึ้น
อืมเนี่ยไปในทางที่ยากขึ้น คือคืออาจจะบ่เข้าใจในกระบวนการพิจารณา
อาจสิบ่เข้าใจในในแม่นแม่น
พอบ่เข้าใจในกระบวนการพิจารณาแล้วก็เลยดิ้น
ครับ
พอดิ้นแล้วก็เลย คนที่ฟังต่อข้อมูลอาจจะสิถูกสิผิด
ครับ
บ่ได้ไม่อยู่ในเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
ครับ
อันในเรื่องข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ข้อกล่าวหาก็คือข้อกล่าวหาแต่ว่าอันนี้เขาเว้าถึงเรื่องประกัน ว่าเออการประกันมันสิเป็นจังไดจังไดแต่ว่า ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งข้อมูลถ้าเบิ่งลักษณะอีหยังแล้วเนี่ยผมเท่าที่ผมฟังอยู่ทั้งนี้เพิ่นก็พยายามแล้วเต็มที่แล้วเนาะ ทำหน้าที่นายประกันแล้ว
ครับครับทำ
ได้ยินข่าวว่าก็สิถูกลงโทษคือกันคือจังไดก็
ทำหน้าที่ที่ว่าเป็นหลานเราบ่อยากให้หลาน
ทำหน้าที่เป็นหลานเดี๋ยวเพิ่นสิว่าผลักไสหลานไปอีกทางนึงแม่นบ่
เอออยากให้หลาน อา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
บ่อยากให้สังคมเข้าใจว่างซั่น
แม่น
ครับเอาเอาเว้าลองเว้าลองเบิ่งดูมันเป็นจังไดเอาที่ว่าสิทำความเข้าใจว่างใดนี่
อา มันก็บ่ได้มีหยังล่ะครับก็เท่าที่มาก็ถือว่าชัดเจนโปร่งโปร่งใสแล้วแต่ถ้าถามว่าผมไปเซ็นบ่ผม ผมอธิบายได้ตรวจสอบได้ครับแต่หลังจากนั้นมาผมก็บ่ได้ใส่ใจคือว่าผมได้รับรู้จากร้อยเวรแล้วมื้อณขณะนั้นว่า
บ่ได้ไป บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น
ถ้าคุณนำผู้ต้องหามามาไม่ได้ ผมก็จะริบประกัน เพราะว่าทางหน่วยงานก็เร่งรัดผม
เขาแจ้งเลย เออแต่ว่าเออ
เออเขาเขาแจ้งเป็นวาจาแบบนี้
เขาก็แจ้งเป็นวาจาแบบนี้
ครับ แต่ที่นี่คนอยู่ทั้งพุ่นน่ะมานั่งรอเอกสาร มานั่งรอเอกสารที่ว่า
บ่ไม่เอกสารบ่มาจักเทื่อ
ทนายบางคนก็บอกว่าเอ่อเอกสารบ่มาจักเทื่อสิไปจังใดในเมื่อผมเนี่ยก็คือเป็นนายประกันผมก็เสียดายเงิน
เป็นนายประกัน อืม
แล้วผมก็อยากให้มัน
เงินเงินเจ้าของน้ำคือกัน
เสร็จสิ้นไปตามขบวนการครับ
เสียดายเงินข้ามกับเสียดายทุกคนแต่ว่าแสดงว่ากระบวนการในการพิจารณาเนี่ยเขาเฮ็ดกระบวนการถูกต้อง
นั่นล่ะ ครับ
แต่ว่า
ผมเชื่อว่าจั่งซั้น
ลูกหลานเฮาบ่เข้าใจ
ลูกหลานเราบ่เข้าใจ
ลูกหลานเฮาบ่เข้าใจเพราะบ่เข้าใจแล้วก็เลยเข้าใจผิดๆบัดนี้
ครับ
นอกจากเข้าใจผิดๆเข้าใจผิดเฮานำพร้อมว่าได้ไปยื่นถอน แล้วก็เข้าใจอีกอย่างนึงก็เข้าใจว่า กระบวนการน่าสิเป็นจังซั่นจังซี่น่าสิเป็น
ครับ เขาว่าน่าจะเป็นนั่นล่ะ เขา คิดไปต่างๆนานาของเขาอะนะ
ก็ได้เอาเอาความคิดเจ้าของคิดคิดไปเอง
อา ก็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 น่าสิเป็นจั่งซั้น
น่าสิเป็นจังซั่นที่นี่นะครับในกระบวนการถ้าเท่าที่ผมได้ฟังจากผู้รู้ ก็เลยไปขอความรู้จากผู้รู้มาเอาแม่งเอียงมันตอมเพิ่นว่าหน้าที่ของนายประกันแล้ว หน้าที่ของนายประกันคือต้องนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย เขามารายงานตัวตามที่นัด
ครับ
คำว่ารายงานตัว สภ.เมือง
ครับ
ร้อยเวรหรือว่าอัยการหรือว่าอย่างดีเขาสิบ่ได้ติดต่อผู้ต้องหาเด้
ครับ แม่น
เขาสิบ่ได้ติดต่อผู้ต้องหาครับเขาจะติดต่อนายประกัน
<chuckles> เออ
เพราะฉะนั้นนายประกัน เขาเข้าใจว่าทรัพย์นี่บ่เป็นทรัพย์ของ
ของผู้ต้องหา
ของ ของผู้ต้องหาเด้ทรัพย์ก็คือทรัพย์ของนายประกัน
ครับ ครับ ๆ
เป็นทรัพย์ของผู้นี้เด้นี่
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เป็นเงินของผู้นี้คือตามกฎหมายแล้วทรัพย์คือเงินของผู้นี้เป็นผู้ไปประกัน
ครับ
เพราะเป็นผู้ประกันแล้วผู้นี้จะต้อง นำผู้ต้องหากลับมา
ครับ
รายงานตัวตามนัดหมาย ส่วนกระบวนการตามนัดหมายนั่นเวลาแจ้งเขาบ่ได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรหรืออาจจะแจ้งก็ได้หรือบ่แจ้งก็ได้แต่ว่าเขานัดไว้ล่วงหน้าไว้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็อีกที่สำคัญ ได้นัดหมายกันทางโทรศัพท์ตลอดเวลา
ครับ
เอาวันนี้ก็เข้าใจข้อเท็จจริงอันนี้เป็นข้อเท็จจริงผมบอกแล้วว่าผมนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเอามาเว้าสู่ฟังให้สังคมพิจารณาเอง ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมนี่ผมไม่ได้เข้าไป
ครับครับ
เขาเข้าไปก้าวหาผู้ใดหรือว่าเข้าไปยังดอกมันเป็นส่วนที่
แล้วอีกอย่างเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพราะว่าปกติของผม
เอาเลยครับเชิญครับ
ผมก็เป็น ผมอยู่ในองค์กร องค์การ อตร การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอยู่
ครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็รู้
ครับ ครับ
เขาก็คงสิบ่กล้าแบบว่ามีการซิกแซกอิหยังดอก ผมผมก็รู้
ครับ
เพราะทุกอย่างก็ผมก็อยากให้เขาเฮ็ดไปตามกระบวนการความจริงนั่นล่ะ
อืม
แต่ทีนี้ มันติดขัดตรงที่ว่าคนเจ้าของนี่ล่ะ มัน มัน มันบ่เข้าใจใน ในขั้นตอน
อ๋อบ่เข้าใจในกระบวนการ
ก็เลย เออ ก็เลยเฮ็ดให้ยาก
แล้วที่แต่นี่ถ้าถ้าได้รับฟังจากข่าวๆที่แก้ไขยังไงเดี๋ยวนี้ เข้าใจว่า แต่เอาความเข้าใจของผมเนาะเข้าใจว่าถ้าบ่มารายงานตัวตามนัดแล้วก็ ทั้งร้อยเวรน่ะสิออกหมายจับอ่ะ แฮงอยู่ยากคักเด้อบัดนี้
นั่นแหละ
ต้องมาประกันตัวอีกเด้อบัดนี้ลบหนีการจับกุมเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งเด้อบัดนี้ไอ้ลบหนีประกันเด้อบัดนี้
ครับ ครับ
ก็เลยสิเพิ่มไปอีกข้อหาหนึ่งจากง่ายก็เลยสิเป็นยากเนาะ
อันนั้นมันก็เป็นผลกรรมของผู้ต้องหาที่รู้เท่าบ่ถึงการณ์ แล้วก็ไปดันทุรัง อันนี้เราก็บ่อยากไปซ้ำเติมลูกหลานดอก
อืม
เราก็ ก็อยู่ใน อยู่ในสภาวะที่อึดอัดคือกัน <chuckles>
เออ
เออ โอ๊ย
มันเรื่องมันได้เกิดขึ้นเนาะมันก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับว่ามีผู้ใดไป
ครับ ครับ
ไปเฮ็ดในกระบวนการข้อเท็จจริงพิจารณาเป็นไปจะเป็นอื่นไปได้อ่ะ
ครับ ก็ ก็ถือว่า ไอ้นี่ให้เป็น เรื่องอุทาหรณ์สำหรับคนทั่ว ๆ ไปซะ อย่า เพราะทุกอย่างนี่สู้ไปตามกระบวนการง่ายที่สุด อย่า อย่าไปนอกลู่นอกทาง อย่าสู่ไป คือมัน มันบ่ได้จำเป็นต้องไปไอ้ ยากปานนั้นเดะ
ครับ
เขาก็นี่โดนกันทั่วบ้านทั่วเมือง มัน อิหยังก็ค่อยปราบ ค่อยป้องปราม ค่อยจัดการกันไปมันก็จบ
เขาทำผิดพลาดไปแล้วเนาะเห็นไหน
ครับ
ต้องเข้ามาสู่กระบวนการเนาะผิดพลาดไปแล้วต้องเข้ามาสู่กระบวนการ
ครับ ผมก็เข้าใจอยู่ไอ้ซุมพนักงานสอบสวนเพิ่น เพราะเพิ่นเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย คนสุดท้าย แล้วก็มันมีหลาย ๆ กลุ่ม กลุ่มหลาย ๆ องค์กร ที่ที่ต้องนั่งจ้องมอง พวกท่าน ๆ พนักงานสอบสวนทั้งหลายเนี่ย เพิ่นก็
ครับ
เพิ่นก็ เพิ่นก็คือสิเฮ็ดได้เท่านั้นล่ะ ตรงไปตรงมาล่ะ เท่าที่ผมรู้เดะนี่ เรื่องอื่นก็บ่น่าจะมีอิหยังสลับซับซ้อน
เพราะว่า ในกระแสสังคมซุมื้อนี้ก็โลกโซเชียลมันก็สื่อสารกันได้ง่ายเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็สื่อสารกันผิดๆถูกๆครับผมก็ฝากนำเด้อฝาก คนที่เบิ่งรายการอยู่ตอนนี้นะครับว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมันมีข้อมูลทั้งสองด้านนั่นแหละหลากหลายเลือกเสพเอาเลือกเบิ่งเอา เนาะเลือกเสพเลือกพิจารณาเอาอันไหนมันดีอันไหนมันบ่ดี แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นบทเรียน ในกระบวนการยุติธรรมนี่ต้องในเมื่อเฮาถูกกล่าวหาบ่แม่นว่า เฮาสิออกไปเว้ากล่าวหาผู้อื่นอยู่ทางนอกในเมื่อถูกกล่าวหาแล้วหน้าที่ของเฮาคือต้องมาพิสูจน์เจ้าของ ในกระบวนการยุติต้องพิสูจน์เจ้าของเด้
ครับ ครับ
เนาะต้องพิสูจน์เจ้าของว่าบ่ได้ผิดคือบ่ได้ผิดบ่ได้เฮ็ด มันเป็นจังไหนต้องเอาข้อเท็จจริงเขามาสู้เขาสู้กระบวนการบ่มีทนายศาลก็หาทนายให้คันมีเงินก็ไปจ้างทนายดีๆเอาคันบ่มีก็ศาลเพิ่นก็มีทนายอาสาอยู่แล้ว ต้องเขามาสู้ก็บ่เสียดายเงินบัดนี้เอาไปเอามาเลยกลายเป็นว่า ไอ้ตอนแรกเข้าใจ หลายคนก็ต้องเข้าใจว่า เอ๊ะคือบ่เป็นจังซั่นคือบ่เป็นที่ สุดท้ายสรุปสุดท้ายแล้วผู้ต้องหาน่ะเป็นฝ่ายผู้ที่ ที่หลบหนีการรายงานตัวเองแม่นบ่ เป็นจังซั่นแม่นบ่
เท่าที่ <chuckles>
บ่ายเบี่ยงเข้าใจว่างซั่นแม่นบ่ครับ
ครับครับ
น่าสิเข้าใจเป็นจังซั่นเนาะ อ่ามีหยังสิฝากถึงถึงที่เบิ่งรายการอยู่ตอนนี้เป็นอุทาหรณ์มีหยังแน่เชิญเลยครับ
ครับ มันก็บ่ได้มีหยังดอก ก็อยากฝากว่าเรา คือความผิดอะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราสิบ่เฮ็ดให้ผิดน่ะมันเป็นไปบ่ได้ เออ เราก็ต้องไปสู่ ตามขบวนการของเพิ่นนั่นล่ะ อันนี้ผมเข้าใจ แม้แต่ผมเป็นผู้เสียหายเนี่ย เสียหายทั้ง ชื่อเสียง เสียหายทั้งทรัพย์ ในฐานะไปประกันหลานแล้วหลานบ่
ครับ
บ่ไปตามคำเชิญของพนักงานสอบสวน ก็รู้สึกว่า ก็ ก็เสียใจกับหลานอยู่ ที่จริงก็น่าสิไปเรื่อง เพราะว่าก่อนหน้านี้คนก็บ่เคยมีความผิดอิหยังมา
ครับ
เออ ก็ ก็ ก็น่าสิจบลงด้วยดี แต่ว่าก็ คันเรานี่เราก็ ทุกอย่างน่ะ เขาไปสู่ตามกระบวนการที่กฎหมายเขา ตั้งกติกาไว้ ผมว่าทุกอย่างก็ ก็ ก็จะลงเอยด้วยดีนะครับ
เอาสุดท้ายนี่ก็สิบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเฮาหนี หนีหนีกฎหมายนี้ตลอดชีวิตนี้บ่ได้ดอก แต่ว่าอีกยี่สิบปีนี้ยังมีอีกยี่สิบปีเอามาสู่กลับมาสู่ตลาดนะกลับมาสู่กลับมาสู่กระบวนการกลับมาพิสูจน์เจ้าของบ่หยังดอกข้อหาเล็กน้อยๆซ้ำนี่คือ เนาะบ่มีผู้ใดเมื่อมันเกิดความผิดพลาดหรือว่าถ้ามันบ่ได้เกิดถ้าเจ้าของบ่ได้เฮ็ด ก็เอาข้อเท็จจริงน่ะเอามาต่อสู้ครับ คันซั่นเฮาแสดงว่าเฮาเฮาหนีความจริงเด้นี่เฮาหนีข้อเท็จจริงกลับมาบ่เป็นหยัง สังคมให้อภัยเสมอครับสำหรับคนที่สำนึกผิดสำหรับ ก็ถือว่ายังเด็กเล็กเด็กน้อยอยู่ อาจจะผิดพลาดไปหรืออาจจะได้รับคำแนะนำจากท่านแนะ หรืออาจจะได้รับคำแนะนำที่คนอยู่บ่ค่อยรู้กฎหมายเนาะก็เลยเอาไปเชื่อในทางที่ผิดๆเอาสุดท้ายนี่ขอได้รับความขอบคุณครับ จากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนคุณประสบชัยเสาะสมบูรณ์สวัสดีครับ